เคยไหมครับที่สัตว์เลี้ยงของเรานั้นเกิดการเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุมาก่อนว่าเกิดจากอะไรกันแน่ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะก็มีสุขภาพที่แข็งแรงกินอาหารได้ตามปกติทำวัคซีนครบถ้วนที่สำคัญอายุก็ยังน้อยด้วยแต่เมื่อใดก็ตามที่เจ้าของออกไปนอกบ้านและกลับเข้ามาก็พบว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ล้วนมีอาการหมดสติบางตัวก็ถึงขั้นเสียชีวิตเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับก็เป็นเคสที่หมอได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองหรือบางเคสนั้นก็เป็นเพียงแค่การโทรเข้ามาปรึกษาหารือถึงปัญหาค้างคาใจที่เกิดขึ้นซึ่งหมอเองก็ได้ทำการวิเคราะห์มาแล้วว่าน่าจะมีส่วนที่เกิดจากสาเหตุ4ข้อด้วยกันว่าแต่สาเหตุที่ว่านั้นเกิดจากอะไรกันบ้างนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะครับ 1. ถูกงูพิษกัด ส่วนใหญ่ที่หมอเจอนะครับมักจะเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่อย่างพันธุ์ลาบราดอร์พันธุ์โกลเด้นพันธุ์ไซบีเรียนหรือจะเป็นพันธุ์ไทยซึ่งมักจะอาศัยอยู่บริเวณบ้านและบริเวณบ้านเหล่านั้นก็จะเป็นต้นไม้ใบหญ้าหญ้ารกๆหรือข้างบ้านอาจจะติดริมคลอง เคสส่วนมากมักจะถูกงูเห่ากัด พิษของงูเห่านั้นจะทำให้เกิดเป็นอัมพาตที่กระบังลมอาการจะเกิดขึ้นภายในครึ่งชั่วโมงที่มาส่วนมากแล้วก็จะมาด้วยอาการหมดสติแต่ยังพอหายใจได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้นานก็จะทำให้เกิดการเสียชีวิตหรือเกิดที่เรียกว่าภาวะการหายใจล้มเหลวเคสแรกเป็นสุนัขพันธุ์ไทยอายุ4ปีสุขภาพแข็งแรงดีในวันเกิดเหตุนั้นตัวเจ้าของไม่อยู่บ้านประมาณ4ชั่วโมงแต่พอกลับมาถึงบ้านก็พบว่าน้องมีอาการอ่อนแรงเดินโซซัดโซเซคอตกจึงรีบพามาหาหมอแต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถช่วยชีวิตน้องไว้ได้ทันอันเนื่องมาจากว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการซักประวัติกับเจ้าของโดยตัวเจ้าของนั้นก็ไม่สามารถทราบแน่ชัดว่าตัวน้องนั้นเป็นโดนอะไรมากันแน่แต่ที่หมอเริ่มสงสัยก็คือน้องน่าจะโดนงูเห่ากัดหรือเปล่าแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่สามารถหาบาดแผลที่เกิดจากการถูกงูเห่ากัดแต่สุดท้ายแล้วแผลก็อยู่บริเวณใบหน้าตรงฝั่งที่น้องนอนทับอยู่เคสที่2เป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนบริเวณที่บ้านน้องเขาอยู่นั้นก็เป็นสวนหญ้ารกทึบข้างๆก็จะติดกับริมคลองในวันเกิดเหตุนะครับเจ้าของได้โทรมาแจ้งหมอก่อนว่าตัวน้องน่าจะโดนงูเห่ากัดเพราะเคยมีประวัติพบงูดังกล่าวบริเวณที่บ้านแต่พอมาถึงหมอก็ปรากฏว่าสภาพของน้องนั้นไม่ต่างจากเคสแรกเลยนะครับแต่โชคดีที่เรามีข้อมูลเบื้องต้นประกอบกับสุนัขไซบีเรียนนั้นมีขนสีขาวก็เลยพบบาดแผลไม่ยากก็ไปเจอรอยเลือดบริเวณปลายเท้าน้องเคสที่2ก็เลยรอดมาได้นะครับจากข้อมูลเบื้องต้นดังกล่าวก็จะทำให้หมอนั้นพอที่จะวินิจฉัยและก็ทำให้ตัวสุนัขนั้นมีโอกาสรอดชีวิตขึ้นมาได้อย่างเช่น 1. เคยมีประวัติการพบงูเห่ามาก่อน 2. บริเวณบ้านนั้นเป็นลักษณะหญ้ารกทึบหรือข้างๆติดริมคลองและก็ 3. สภาพสุนัขก่อนหน้านั้นมีสภาพที่แข็งแรงดีแต่ก็มามีอาการที่แย่ลงซึ่งจากเหตุผลดังกล่าวนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าตัวสุนัขน่าจะถูกงูเห่ากัดดังกล่าว 2. โรคหัวใจ มีเจ้าของเคสนะครับโทรมาปรึกษาหมอเกี่ยวกับน้องแมวพันธุ์เปอร์เซียอายุ 1 ปีกว่าๆทำวัคซีนครบถ้วนเลี้ยงภายในคอนโดในวันเกิดเหตุนะครับตัวเจ้าของกลับมาจากทำงานข้างนอกพอมาถึงห้องก็พบว่าตัวน้องนั้นได้เสียชีวิตสภาพศพเนี่ยนอนแข็งทื่อมาหลายชั่วโมงแล้วคำถามก็คือเจ้าของสงสัยว่าอะไรที่ทำให้น้องแมวของเขาเนี่ยเสียชีวิตได้อย่างกระทันหันแบบนี้ จากการซักประวัติเพิ่มเติมก็พบว่าตัวน้องแมวมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็ยังจัดเป็นระเบียบดีไม่น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุที่ทำให้น้องแมวเสียชีวิต ทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับพอจะนึกภาพออกไหมครับว่าตัวน้องแมวเปอร์เซียตัวนี้เนี่ยเขาน่าจะป่วยเป็นโรคอะไรได้บ้าง คำตอบก็คือโรคหัวใจนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะน้องแมวพันธุ์ต่างประเทศนะครับมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคหัวใจได้มากกว่าน้องแมวพันธุ์ไทยซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหัวใจนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมคลิปเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจในแมวได้นะครับโรคหัวใจในสุนัขนะครับจะมีข้อแตกต่างจากในน้องแมวตรงที่ว่าในสุนัขนั้นอาการโรคหัวใจมักจะเป็นตอนที่อายุมากขึ้นและสัญญาณเริ่มแรกจะเป็นเรื่องของอาการไออาจจะไอแบบไม่ได้ไอทุกวันนะไอแบบวันเว้นวันบ้างหรือว่า2วันไอทีนึงแต่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้นานอาการไอก็จะเพิ่มความถี่มากขึ้นตอนนี้แหละน้องหมาก็จะมีอาการไอทุกวันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเริ่มนอนไม่ได้มีอาการหายใจหอบตามมา แต่ในน้องแมวนะครับโรคหัวใจเนี่ยสามารถเป็นได้ตั้งแต่ทุกช่วงอายุเลยนะเป็นได้ตั้งแต่แรกเกิดก็มีมาแล้วนะครับโดยสัญญาณเริ่มแรกเนี่ยจะไม่มีอาการเพราะว่าสัญชาตญาณน้องแมวเนี่ยเขาจะเก็บอาการไว้ได้เก่งจนกระทั่งอาการโรคหัวใจเนี่ยกำเริบหนักมากขึ้นสุดท้ายแล้วน้องแมวเก็บอาการไม่อยู่ก็จะเริ่มมีอาการอ้าปากหายใจหรือบางตัวก็เกิดภาวะช็อกเสียชีวิตเนื่องจากภาวะหัวใจขาดเลือดก็มีมาให้เห็นแล้วนะครับเหมือนอย่างในเคสนี้นะ ดังนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่าถ้าเกิดบ้านใครนะครับเลี้ยงน้องแมวพันธุ์หรือว่าเป็นแมวไทยก็ได้นะสามารถที่จะไปตรวจ check up เกี่ยวกับโรคหัวใจเบื้องต้นได้ด้วยการ สามารถตรวจโดยการเอาเลือดเนี่ยไปตรวจหาค่าเอนไซม์ในกล้ามเนื้อหัวใจในน้องแมวว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคหัวใจได้ไหม 3. ภาวะ heatstroke เคยได้ยินข่าวเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาไหมครับที่เจ้าของบ้านนั้นค้างค่าไฟนาน 4 เดือนเป็นเหตุให้การไฟฟ้ามาตัดไฟจนทำให้สุนัขพันธุ์บูลด็อกนั้นเสียชีวิตไป 4 ตัวซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายๆท่านนะที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวตามลำพังไว้ภายในบ้านซึ่งตัวเจ้าของเองนั้นเนี่ยควรจะทราบดีก่อนนะครับว่าบ้านของเรานั้นเนี่ยมีช่องระบายอากาศดีไหมมีการถ่ายเทอากาศดีหรือเปล่าหรือถ้าเกิดจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวไว้ในห้องแอร์อย่างน้อยๆนะครับควรจะต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้เพื่อสอดส่องความเรียบร้อยเพราะยังไงเนี่ยบ้านของเราเนี่ยก็อากาศร้อนทั้งปี ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะ heatstroke ได้ง่ายนะครับก็อย่างเช่นน้องหมาน้องแมวที่เป็นพันธุ์หน้าสั้น 2 ก็คือที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานหรือว่าอ้วนนั่นเอง 3 มีสภาวะที่แบบขนหนาและก็ยาว และก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือมีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจเป็นต้นนะ ดังนั้นเนี่ยภาวะ heatstroke เนี่ยฮะไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าจะต้องอยู่ภายในบ้านเท่านั้นนะยิ่งภายนอกบ้านเนี่ยก็ควรจะต้องระวังเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยอากาศบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าร้อนทุกปีแล้วก็จะมีสภาวะที่จะร้อนมากขึ้นด้วย 4. โดนวางยา การถูกวางยานั้นไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นยาฆ่าแมลงหรือยาเบื่อหนูเพียงเท่านั้นนะครับแม้แต่อาหารที่เรากินเข้าไปนั้นสุนัขและแมวก็ไม่ควรที่จะกินเช่นกันอย่างคลิปที่หมอได้เคยทำไว้เกี่ยวกับเรื่อง 12 อาหารอันตรายที่ควรกินได้แต่สุนัขนั้นไม่ควรกินก็สามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารที่ได้รับอย่างเช่นถ้าเป็นลูกสุนัขหรือสุนัขพันธุ์เล็กนั้นแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจจะถึงขั้นแก่ชีวิตได้อย่างเคสที่หมอจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับลูกสุนัขอายุ 3 เดือนที่ทำวัคซีนมาแล้วอย่างน้อย 2 ครั้งอยู่มาวันหนึ่งเจ้าของมีเหตุต้องกลับบ้านต่างจังหวัดก็เลยพาน้องกลับบ้านไปด้วยไม่กี่วันถัดมาเจ้าของก็เลยโทรมาอย่างหน้าตาตื่นว่าหมอน้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมถึงเสียชีวิตหมอก็เลยไปค้นหาประวัติย้อนหลังดูก็พบว่าตัวน้องหมานั้นก็ทำวัคซีนครบมาแล้วอย่างน้อย 2 เข็มก็ไม่น่าจะมีเหตุจะต้องเกิดจากโรคไวรัสอย่างเช่นลำไส้อักเสบน่าจะมีภูมิต้านทานเพียงพอแต่ถ้าเกิดสาเหตุนั้นไม่ได้เกิดจากเชื้อไวรัสล่ะน้องน่าจะเป็นอะไรได้บ้างหมอก็เลยเริ่มสงสัยว่าหรือว่าน้องอาจจะได้รับสารมีพิษอะไรหรือเปล่าก็เลยย้อนกลับถามกลับไปทางเจ้าของว่าก่อนหน้านี้นั้นได้ให้น้องกินอาหารอะไรเข้าไปหรือเปล่าครับเจ้าของก็เลยตอบกลับมาว่าก็ให้น้องทานขนมปังค่ะ หมอก็เลยถามต่อไปว่าเป็นขนมปังอะไรเจ้าของก็เลยตอบกลับมาว่าเป็นขนมปังไส้ลูกเกดหมอก็เลยถึงบางอ้อก็เลยชี้แจงกับทางเจ้าของว่าลูกเกดนั้นสุนัขกินไม่ได้ถ้ากินแล้วจะเสียชีวิตเจ้าของก็เลยตอบกลับมาว่าลูกเกดสุนัขไม่ได้ทานค่ะหลังจากนั้นการสนทนาก็หยุดลงหมอเองก็คาดการณ์ได้ว่าทางเจ้าของนั้นก็อาจจะไม่สามารถที่จะห้ามใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากการทำวัคซีนก็ดีหรือจะเป็นการป้องกันเห็บหมัดสิ่งที่ทางเจ้าของควรจะต้องทราบก็คือเรื่องของอาหารเรื่องของโภชนาการรวมถึงอาหารที่เรากินได้และสุนัขและแมวไม่ควรกินนะครับไม่เช่นนั้นก็จะได้ไม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเคสในรอบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเสียชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่หลายคนคาดไม่ถึงสิ่งที่หมอได้เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้เรารู้จักได้รับมือแล้วก็เฝ้าระวังได้มากยิ่งขึ้นนะก็เป็นการเอาประสบการณ์จากคนอื่นมาสอนแล้วก็เรียนรู้ให้ฟังก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นแต่อย่างใดนะครับในส่วนของคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหมอดี๊ด๊านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย